สวัสดีครับ ช่องแนะนำทำเงินมาแล้วครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ พี่น้องออนไลน์ทุกๆท่าน World money ช่องแนะนำทำเงินนะครับพี่น้อง วันนี้มาแนะนำเว็บ Boss Trade นะครับพี่น้อง สำหรับเว็บนี้มันก็เล่นไม่ยากนะครับ พี่น้องมีโบนัสรายวันนะครับพี่น้อง ท่านใดที่เคยเล่นอเวลอนมานะครับ เว็บนี้มันจะคล้ายกันมากครับพี่น้อง ครับหน้าตาของเว็บไซต์ นะฮะ ตัวนี้มันคือการรีกำลังขุดนะครับพี่น้อง รีกำลังขุดตรงนี้ มันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือจะเป็นจำนวนค่า กำลังขุดของเราตรงนี้ไม่สามารถที่จะถอนได้นะครับสำหรับเว็บนี้ สำหรับช่องนี้นะฮะ คือเรารีกำลังมา ว่า เราลงทุนมาเท่าไหร่ลงทุนมาปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้อง ตัวนี้การขุดทั้งหมดมันก็จะมารวมอยู่ตรงนี้ทั้งหมด การขุดของเรานะครับ มันจะมารวมตรงนี้ ตัวนี้คือการกดเทรด ไม่ใช่ครับกดรีกำลังขุด reinvest นะครับพี่น้อง มันก็เล่นไม่ยากครับนี่ เราก็แค่ เลื่อนในแบบที่มาครับเนี่ย เลื่อนมาตรงเนี้ย อย่างตอนนี้ผมขุด ด็อกอยู่นะครับ เว็บนี้มันก็เปิดมาแล้ว70กว่าวันนะครับ ผมก็เล่นฟรีมาตลอดเล่นฟรีไปรีกำลังขุดไปเรื่อยนะครับ ผมยังไม่เคยถอนนะครับ คือการฝากเงินก็ฝากอยู่ตรงนี้ withdraw ก็คือถอนอยู่ตรงนี้ นะฮะ ของแต่ละตัวมันมีเหรียญให้เราเลือกขุดอยู่ 4-5 เหรียญ ส่วนไอ้ตัวนี้มันมีให้เรา ถอนเข้า Payeer กับ Perfect Money นะฮะตัวนี้ กระเป๋า Payeer ก็ใต้คลิปครับมีลิงก์สมัครก็จะแปะไว้ให้ใต้คลิปครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจ นะครับ นี่นะครับกรอบของผมตอนนี้อยู่ที่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกที ไปที่ขนมชั้นมันก่อนเมนู นะครับ พี่น้องตรงนี้มันเป็นโบนัสรายวันนะครับ ครบ24 ชั่วโมง แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปได้แต่ของผมคลิกไปแล้ว เนี่ย เหลือ19 ชั่วโมงครับ ถ้าการลงทุนเข้ามามันจะเป็น เขาเรียก trigger ใช่ไหม หรือตั๋ว ให้เรามากด ตรงนี้ถ้ากดโดนตรงนี้มันจะไปรวบรวม อยู่ตรงกำลังขุดของเราข้างบนสุดตัวสีฟ้านะฮะ ถ้าโดนตัวนี้ก็คือเราจะได้เปอร์เซ็นต์ทุกวัน นะครับ ถ้ากดโดนตัวนี้เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ จุดเปอร์เซ็นต์เขาทุกวัน ถ้ากดโดนตัวนี้เราก็จะได้ ใหม่อีกหนึ่งตัว ถ้ากดโดนตัวนี้มันก็จะได้ที่500ซาโตชินะครับ แล้วก็ให้กดอยู่ตรงนี้ กด นะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือ Setting กับ Logout นะครับ History การเปิดการถอน การฝากฮะลองคลิกดู นี่ฮะ มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้ เราฝากมาเท่าไหร่เราถอนมาเท่าไหร่ นะครับ ได้ของขวัญอะไรมาบ้างก็จะอยู่ตรงนี้ นะฮะ นี่คือที่ผมได้มานะครับ สำหรับไปหน้า แรก หน้าโฮมของเขาก่อนเลย นี่ครับ พี่น้องก็สามารถที่ไปแปลได้ครับ นี่คือการลงทุนของเขามาทั้งหมด การเปิดตัวมาแล้ว79วันนะครับ2เดือนกว่า แล้วก็มีคนที่สมัครมาแล้วอยู่ที่ 60,000 กว่าคนนะครับ นี่คือกำไร ต่อวันนะครับ นี่คือตัวคำนวณกำไรของเขานะครับ มันมี Bitcoin Litecoin Dogecoin แล้วก็ดอลลาร์ นะฮะ เราจะคำนวณตัวไหนก็ได้ ถ้าลงทุนที่1,000 ดอลลาร์เขาก็จะบอกเรามาได้แบบนี้ นะครับ เลื่อนลงไปฮะ ตัวนี้คือการฝากเข้ามาของเขานะครับ โอ้โหฝากมาที่ 2,850 ดอลลาร์เลยเนาะ นะครับ มีฝากมาที่ 8 BTC เลยนะครับพี่น้องตอนนี้เนี่ยนี่ก็ฝากเขา อันนี้คือการถอดของเขานะครับพี่ดาว การถอนที่1 ดอลลาร์ แล้วก็ LDC USD นะครับนี่คือการถอนของเขา ต่อไปครับพี่น้อง เมนูต่อไป partner ครับ พี่น้องก็จะมีลิงก์ให้สำหรับให้แชร์นะครับ มี ได้2ระดับ ระดับที่1จะได้ 0.3 USD นะครับ นี่นะฮะ ก็พี่น้องก็ copy ลิงก์ตรงนี้ นะครับ copy ลิงก์ตรงนี้ ไปแชร์ได้ นะครับ ตัวนี้สำหรับทำ YouTube แล้วก็เอาลิงก์ YouTube มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ส่งตรงนี้ ได้ 7 วันนะครับ ต่อไปเลย ไปหน้าแดชบอร์ดเลยครับพี่น้อง ผมจะ <coughs> เป็นลิงก์กำลังขุดให้เลย นี่นะครับพี่น้องของผมมัน 0.7 อยู่ตรงนี้นะ 0.07 นะครับ ที่ขุดก็คือจำนวนขุดอยู่ที่ นี่ เดือน29 ดอก 29 ดอกพี่น้อง เดี๋ยวอีกนิดหนึ่ง ถ้าพี่น้องจะขุด บิตคอย ดูการ ดูที่วิดาวนะครับอย่าคลิกที่วิดาวทุกตัวเลย คลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย เขาจะบอกว่า กำลังขุดของเราที่จะได้ 1% หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่พอเราถอนปุ๊บ จำนวนมันก็จะหายนะครับพี่น้องถอนขั้นต่ำที่ 100,000 ซาโตชินะครับ ให้พี่น้องใส่จำนวนตรงนี้ แล้วก็จะมีค่าฟรีอะไรตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึง เลื่อนขึ้นก่อน ให้พี่น้อง ใส่จำนวนตรงนี้ ที่ใส่ wallet ของพี่น้องใส่กระเป๋าของพี่น้องแหละ นะครับ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวคงจะไม่ต้องใส่อะไรผมก็ยังไม่ถอนนะ แล้วก็กดถอนตรงนี้เลยกด withdraw ตรงนี้ นะครับ ส่วนการฝากนะพี่น้องพี่น้องก็คลิกที่ Deposit ตรงนี้ฝากเข้ามาคลิกตรงนี้เลย Deposit ตรงนี้ ครับพี่น้อง พี่น้องก็จะใส่จำนวนฝากก็พี่น้องใส่จำนวนของพี่น้องตรงนี้ สมมติว่าจะฝากที่100,000นะครับ100,000ซาโตชิ 0.001 นะครับพี่น้อง มันไม่ยังไม่มีกระเป๋าใช่ไหมพี่น้องก็ต้องคลิกตรงนี้ก่อน คลิกตรงนี้ ทีนี้กระเป๋า ของเขาจะมาแล้ว ก็ copy link ตรงนี้ครับพี่น้อง ไปส่งเงินมาให้เขาจะคือกำลังขุด ไปเพิ่มกำลังขุดของเรานั่นแหละครับ นะ ส่วนพี่น้องที่จะ ฝากด้วย ใครมีดอลลาร์ก็ฝากเข้า deposit ตรงนี้ ตรงนี้ มารองรับที่ Payeer นะใส่จำนวนตรงนี้ นะครับมันจะมีให้เลือกตุ่มตรงนี้ Payeer กับ Perfect Money นะครับ พี่น้องก็เลือกเอาพี่น้อง Payeer พี่น้องก็ใส่กระเป๋า Payeer ไป ขออภัย กดผิด คลิปนี้อาจจะช้านะครับ เพราะว่าผมอยากจะให้เข้าใจกันง่ายๆ กระเป๋า Payeer ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ มี ใต้คลิปใต้ลิงก์ กด Deposit <coughs> ถ้าเรียกกระเป๋า Deposit ก็คือใส่จำนวน USD ของเราตรงนี้ สมมติว่าจะฝากที่ 5 USD นะครับ ก็คลิกตรงนี้ มันจะพาเข้าไป ลิงก์ Payeer ทันทีเลยเห็นไหมครับพี่น้อง เห็นไหม มันจะพาเข้าไปที่ลิงก์ Payeer ทันทีเลย สำหรับคนที่มี Payeer อยู่แล้วนะ ลิงก์เข้าไปเลย การถอนก็เหมือนกัน ถอนเราต้องใส่กระเป๋า ใส่จำนวนตรงนี้ minimum จำนวน ตัวนี้ค่า fee อะไรมีไม่ต้องยุ่ง แล้วก็ คลิกที่ wallet ตรงนี้ ใส่กระเป๋าเข้าไป อย่างสมมติว่าของผมมี Payeer ก็กดเข้า Payeer P100 ทำไมไม่ขึ้นมาล่ะ นะก็ตรงนี้ก็ใส่กระเป๋า Payeer นะครับพี่น้องเนี่ย แล้วก็กดถอนตรงนี้เลย ใส่กระเป๋า Payeer Wallet Payeer สำหรับถอน USD นะ ผมยังไม่เคยถอนนะ ผมเล่นฟรีมาแล้วก็รีกำลังขุดมาเรื่อยนะครับพี่น้อง ขออภัยกดผิด ของนี้ของผม ตอนนี้ผมจะปักขุด USD แล้ว ผมหยุดขุดแล้วด็อกเนี่ย เราก็เลื่อนกลับมา ขุด USD ก็เข้าให้เต็มกำลังไปเลย เลื่อนมันออกมาพี่น้อง เลื่อนมันออกมาให้เต็มไปเลย ตอนนี้ผมจะขุด USD แล้ว พอ USD ถอนขั้นต่ำที่1ดอลลาร์นะครับ ส่วนไอ้ ด็อก ไอ้นี่ 0.20 นะครับ ถอนได้ LTC เนี่ย Litecoin นะครับ Bitcoin ถอนที่ 100,000 นะครับ ทีนี้ผมจะรีกำลังขุดตรงนี้เลย รีกำลังขุดตรงนี้ ยอดตรงนี้มันจะวิ่งขึ้นไปอยู่ข้างบนนั้นนะ กดเลย นี่นะครับ 0.8 ตรงนี้ ส่งไปเลย คลิกส่งครับพี่น้อง ครับ คลิกตัวนี้กลับ แล้วก็ refresh ทีหนึ่ง ครับกำลังขุดมันจะขึ้นมาอยู่ข้างบนทั้งหมด กำลังขุดของเราก็จะเพิ่มขึ้น นะฮะไหมฮะ เมื่อกี้มัน67นะครับมันก็เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ ส่วนตัวนี้มันก็จะหายไปเราก็ต้องเริ่มขุดใหม่นะครับตรงนี้ นะเป็น00 reinvest ตรงนี้ครับรีกำลังขุด เพื่อจะให้ขุดได้เร็วขึ้น ตอนนี้ผมก็มาขุดที่ USD แหละ ส่วนพี่น้องจะสมัครยังไงนั้นเดี๋ยว ผม logout ออกก่อน หา logout ตรงนี้ setting ตรงนี้ logout ออกก่อนครับพี่น้อง นะครับมันก็จะเข้าหน้าแรกมาแบบนี้ เข้าหน้า home มาแบบนี้นะฮะ นี่ครับ พี่น้องคลิกขนมชั้นต่อ sign up คลิก sign up เลยฮะ ครับมันก็ใช้พี่น้อง ใส่ชื่อของพี่น้อง อีเมล address สร้าง password confirm password ก็ sign up ได้เลย นะครับ แค่นี้ หากถ้ามันให้ไป คลิกลิงก์ในอีเมลก็คลิกไปนะครับผมลืมแล้วอันนี้สมัครมานานแล้ว ผมมีแล้วผมก็จะ login นะฮะ login เลย ครับ เราก็ไปหน้าดูหน้า dashboard นะครับ มันเปิดมาผมแล้วทั้งหมด เนี่ย43 วัน มันเปิดมา79 วันแล้วฮะ ผมเล่นมาทั้งหมด43 วัน เดือนกว่า ผมยังไม่เคยถอนนะผมรีกำลังขุดไปเรื่อย นี่นะฮะ ก็มีแต่เพียงครับเท่านี้นะพี่น้องท่านใดสนใจนะ ตอนนี้ราคาบิตคอยน์มันลงเยอะ พอที่เราจะ ซื้อ มาลงทุนได้นะครับพี่น้อง แต่เว็บนี้เป็นเว็บลงทุนนะ ถอนฟรีได้หรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจ แต่ถ้าพี่น้องท่านใดที่เคยเล่น อเวรอนมาแล้ว เว็บนี้คล้ายๆกัน ครับเล่นไม่ยากนะครับ สนใจก็ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับ ร่ำรวยทุกท่านครับงวดนี้ถูกหวยกันด้วยนะครับ